สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีน ชาวราศีเมษที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาตามคำเรียกร้องแล้วค่ะ ก็ความสัมพันธ์ความรักของหญิงรักหญิง เป็นมิติความสัมพันธ์ที่ทำให้โลกใบนี้กลมกล่อม แล้วก็มีความ น่ารักเกิดขึ้นนะคะ มาเรามาดูกัน วันนี้เราจะเปิดคลิปนี้เราจะใช้ทั้งหมดสองราศีอยู่ในหนึ่งคลิปนะคะ คือราศีมีนก่อนแล้วตามด้วยราศีเมษนะ ทีนี้ความสัมพันธ์หญิงรักหญิง ถ้าคุณราศีมีนนั่นหมายความว่าคุณต้องเปิดใจกว้างๆค่ะ ในภาพรวมของความเป็นมีนนั้นน่ะ มันยังมีวันเดือนปีเกิดนักษัตริย์วันเวลาเกิดเวลาเกิดเวลาตกฟากที่มีความแตกต่างนะ ฟังไว้เป็นแนวทางกับความรักความสัมพันธ์หญิงรักหญิงประจำเดือนเมษาของชาวราศีมีนนะคะ เรามาดูว่าสิ่งอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ความรักนะ ภาพรวมนะคะ คุณราศีมีนแฟนของคุณราศีอะไร อย่าลืมไปดูราศีแฟนของคุณด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์กลุ่มมิติหญิงรักหญิงในคลิปของหมอว่าด้วย เพราะว่ามันเขาเรียกว่าเวลาอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณ มันย่อมกระทบอีกคนหนึ่งเหมือนกัน อะไรที่เกิดขึ้นกับราศีแฟนของคุณย่อมกระทบราศีของคุณเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมาเรามาว่ากัน ชาวราศีมีนนะคะ ภาพรวมณปัจจุบันนี้นะคะ ภาพรวมความรักความสัมพันธ์ ก็เขาเรียกว่าอยู่ในมุมมองของการตามใจ ซึ่งกันและกันอยากทำอะไรก็ทำไม่ว่าไม่หึงไม่หวงแต่ในใจลึกๆอาจจะมีความรู้สึกว่าแหมเกินไปหรือเปล่าทำเกินไปหรือเปล่าแต่ก็ไม่อยากจะพูดออกมาให้มันเป็นประเด็นหรือให้มันทะเลาะวิวาทกันนะคะ หรือต้องมีปากเสียงหรือมาต้องมานั่งงอนกันเพื่อแล้วก็มาง้อกัน มันเป็นอะไรที่ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนเมษาเนี่ยรู้สึกขี้เกียจ ขี้เกียจเอ่อขี้เกียจให้เป็นขี้เกียจให้มีปัญหาขี้เกียจให้เป็นเรื่องและขี้เกียจให้มันมีประเด็น เพราะว่าไม่อยากง้อเพราะง้อแฟนของคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเวลาที่จะคืนดีเนี่ยมันมันเขาเรียกว่าปากบอกว่าโอเคโอเคจบจบแต่จริงใจมันก็ยังกรุ่นๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือเอาเป็นว่าตัดปัญหาเลยไม่ต้องพูดอะไรที่มันเป็นประเด็นเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นมีความสุขนะคะ ตามวันเวลามีเกณฑ์การใช้เงินเกิดขึ้น มีเกณฑ์ซื้อของเซอร์ไพรส์มีเกณฑ์ซื้อพาคนรักไปซื้อของหรือแม้กระทั่งสั่งออเดอร์เอามา ออเดอร์สินค้าเพื่อมา Delivery ส่งของถึงที่บ้านเพื่อเซอร์ไพรส์แฟนของคุณ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของเดือนเมษาถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็ ในส่วนแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนและแฟนของคุณนะคะ ในระหว่างนี้จะมีเรื่องของการท่องเที่ยว การวางแผนการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงการพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ สมมุติว่าคุณอาจจะเคยพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนหรือแฟนมาพบปะฝ่ายของเราอะนะคะ แต่มีแนวโน้มว่าเราจะมีการพบเจอกันกินข้าวกันหรืออะไรกันเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงของเดือนเมษายนนี้อีก ความรักของคุณไปในทิศทางที่ดี ยังไม่มีปัญหาอะไรที่มันเขาเรียกว่าลงดิ่ง หรือจะทำให้เป็นปัญหาลึกๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์หญิงรักหญิงในกลุ่มชาวราศีมีน อย่าลืมไปดูราศีแฟนของคุณด้วย ถ้าเป็นตัวในตัวของราศีมีนแล้วเนี่ยค่อนข้างจะหยวน ค่อนข้างจะชิลๆกับความรักความสัมพันธ์ในเดือนเมษาไม่สร้างประเด็น และก็ไม่สร้างอะไรที่มันให้เกิดเรื่องเกิดราว แล้วก็มานั่งงอนง้อกัน เพราะเป็นอะไรที่เขาเบื่อมากแล้ว มีนเบื่อมากแล้ว ทีนี้เรามาดูไพ่ชุดที่สองกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่จะบอกไปในทิศทางเดียวกันไหม สิ่งที่ไพ่อยากบอกความรักความสัมพันธ์ของกลุ่มราศีมีนนะคะ ในกลุ่มหญิงรักหญิงประจำเดือนเมษานะ อ่า แม้ความต่างจะเกิดขึ้นแต่มันก็ไปด้วยกันได้ อ่า ถือว่าไปได้ ชิวๆค่ะ รับ รับเขาได้ เขารับเราได้ หรือเขาเป็นของเขายังไงเราก็ปล่อยให้เขาเป็นนะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ เป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่เข้าใจกัน ถือว่าอย่างที่บอกค่ะ ไปได้ด้วยดี แล้วใบที่สามก็มีความกุ้มกิ่มแหละ แต่ก็ใช้เงิน หรือว่าพากันไปเที่ยว หรือว่ามีเกณฑ์ในการที่จะแบบว่าเซอร์ไพรส์กันก็เป็นช่วงของ เขาเรียกว่า เอ่อ เน้นการเซอร์ไพรส์มากกว่า เน้นการตามใจ เน้นการสบายๆ ในช่วงของเดือนเมษาไม่อยากสร้างประเด็นให้เป็นเรื่องของการปวดหัวปวดสมอง นี่คือภาพรวมของชาวกลุ่มหญิงรักหญิงในชาวราศีมีน ถือว่าเป็นความต่างที่เข้าใจกัน มันก็เลยไปด้วยกันได้ในตลอดรอดฝั่งในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะคะ อันนี้เป็นภาพรวมของชาวราศีมีนไม่ได้เหมารวมว่ามีนทุกคนจะต้องเป็นอย่างที่อาจารย์บอก นั่นหมายความว่ามีนทุกคนยังมีวันเดือนปีเกิด มีบุญแล้วก็ฐานบุญในเรื่องของกรรมสัมพันธ์แตกต่างกันออกไป แต่แค่ภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือถือว่ายังไปได้ด้วยดี ยังเป็นคู่รักที่มีความต่างแต่ก็สามารถเดินด้วยกันได้ค่ะอ่ะ เราไปต่อค่ะที่กลุ่มชาวราศีเมษนะคะ อ่ะ ชาวราศีเมษ เปิดใจกว้างๆนะคะ ราศีเมษค่ะ เปิดใจกว้างๆให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพราะว่าราศีเมษถึงแม้จะเป็นราศีเดียวกัน แต่ยังมีความต่างกันในเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะคะ วันเวลาเกิดนะคะ ลัคนาราศีกรรมสัมพันธ์ด้านเนื้อคู่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นแนวทางอย่าเหมารวมว่าราศีเมษต้องเกิดอย่างที่อาจารย์เนี่ยบอกในคลิปนี้นะคะ บางคนอาจจะเกิดขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนไม่เกิดเลยก็ได้ บางคนเป็นช่วงบางตอนที่ทำให้ความรักของคุณไปในทิศทางที่อาจารย์จะพยากรณ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ แล้วก็ฟังไว้เป็นแนวทางความรักเนาะ อ่ะ ชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายนความสัมพันธ์หญิงรักหญิง ภาพรวมนะคะ เอ่อ ขอใช้คำว่ามันมีเหมือนกับว่ามีการเชิงในเดือนเมษาต้องระมัดระวังความหงุดหงิดใจที่จะมีให้กันนะคะ ในเรื่องของแบบว่า อยากมีโลกส่วนตัว อยากทำอะไร อยาก อยากทำอะไรที่มันเป็นอิสระนะคะ อยากมีชีวิต อยากไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง หรือว่าอยากใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อน เราเป็นคู่รักกัน แต่ก็ต้องมีอิสระเสรี มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น ทีนี้ราศีเมษฟังอาจารย์นิดนึงว่าราศีเมษดูของราศีแล้วนะคะ อย่าลืมไปดูแฟนของคุณว่าราศีอะไร อะไรที่เกิดกับเมษนั่นหมายความว่ามันย่อมกระทบแฟนของคุณ และถ้าแฟนของคุณเป็นราศีอื่น อะไรที่เกิดกับราศีของเขาก็ย่อมกระทบเมษเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นมันจะเจอกันกึ่งกลาง มันจะมากจะน้อยมันเจอกันกึ่งกลางนะ เพราะฉะนั้นภาพรวมในช่วงของเดือนเมษาราศีเมษต้องระมัดระวังความรู้สึกของเราความรู้สึกของเขา อยากมีพื้นที่ส่วนตัว อยากมีความอิสระในการใช้ชีวิต อยากไปไหนกับเพื่อนบ้าง หรือว่าอยากให้เราไปกับเพื่อนของเขาบ้าง หรือว่าเราต้องการให้เขาไปกับไปกับเราบ้าง ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ มันต้องหาข้อยุติกึ่งกลางนะคะ ไม่งั้นก็กลายจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาได้ จะถามว่าความรักของราศีเมษยังไปในทิศทางที่ดีไหม หญิงรักหญิงยังไปในทิศทางที่ดีมากค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อตกลงในเรื่องของการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นในช่วงของเดือนเมษา แล้วก็ในเรื่องของราศีเมษนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความเนื้อหอมเกิดขึ้น กับความเป็นราศีเมษเอง ราศีเมษอาจจะมีอารมณ์วอกแวกบ้าง ที่จะแบบไหลไปกดไลค์กดเลิฟกดหัวใจให้กับใครบ้าง หรือเริ่มรู้สึกแบบว่าหูตาแพรวๆเกิดขึ้น อันเนี้ยมันก็เป็นแค่ลูกล่อลูกชนนะคะ ของชาวราศีเมษนะคะ ดังนั้นมันไม่ใช่ประเด็นหรือไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้ความรักของคุณพัง เพียงแต่ว่ามันนึกสนุกนึกคึมอกคึมใจทำให้ราศีเมษเผลอไผลหรือวอกแวกไปบ้าง แต่ไม่ได้เป็นแต่ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรมากมายนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพียงแต่ว่าราศีเมษรู้สึกว่าเออมีเพื่อนใหม่เพิ่มสักคนนึกสนุกแค่นั้นแต่ยังไม่ได้คิดอะไรเกินเลยนะคะ เป็นช่วงของอาการวอกแวก และเป็นช่วงที่รา- ราศีเมษเนี่ยเนื้อหอมเองด้วยนะคะ แต่ถ้ามาในเรื่องของความเป็นคู่ในเรื่องของความสัมพันธ์หญิงรักหญิงกับราศีของแฟนของคุณ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้เวลาอยู่ด้วยกัน การแบ่งเวลาและการ อ่า เขาเรียกว่าการสื่อสารว่าเราจะไปกับเพื่อนเขาได้ไหม เขาจะมากับเราได้ไหม คือมันต้องเจอกันกึ่งกลาง หรือว่าถ้าเราไม่อยากไปเราให้เหตุผลเขาแบบไหนที่เขาจะไม่แอบไปน้อยใจหรือว่าเสียใจ และแอบไประบายกับเพื่อนนะคะ หรือมันอาจจะสิ่งที่หมอวาดบอกแทนที่จะเป็นเขาอาจจะเป็นเราก็ได้ เพราะว่าราศีเราอ่ะอาจจะกลายเป็นแบบที่อาจารย์บอกแทนก็ได้ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นแนวทาง เรามาเปิดไพ่ชุดที่สองค่ะ ว่าราศีเมษไพ่อยากจะบอกอะไรคุณและเป็นไปอย่างไพ่กองแรกบอกหรือเปล่านะคะ ใบแรกค่ะ อ่า ก็รักกันดีอยู่ รักกันแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ คู่นี้นะคะ นอกจากจะรักกัน รักกันแล้วหาเวลาหาจุดกึ่งกลางในเรื่องของการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้ว แล้วดีไม่ดีอาจจะโชคในเรื่องของการมีสัตว์เลี้ยงมาใหม่ หรือว่าอยากเลี้ยงปลาเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรก็ตามที่ที่ชอบอะนะคะ อ้าว ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นอย่างที่บอกค่ะ ต้องมีข้อตกลงเกิดขึ้นในช่วงของเดือนเมษาแน่นอน อาจจะเป็นเหมือนแบบว่าข้อตกลงกับกฎกติกามารยาทที่เกิดขึ้น เราเขาอยากให้เราไปกับเพื่อนเขา นั่นหมายความว่า เออ มัน มันต้องกลับไม่ดึกนะ หรือว่า เออ เพื่อนกลุ่มนี้เราไม่ไปได้ไหม ไปอีกกลุ่มนึงได้ไหม อะไรแบบนี้น่าจะมีข้อตกลงเกิดขึ้นนะคะ แต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปากเสียงนะคะ อ่ะ นี่ไพ่ใบที่สาม ไม่น่ามีปากเสียง พวกคุณจะตกลงกันได้ ให้อภัย ให้ใจ แล้วก็พบกันกึ่งกลางได้ เพราะพวกคุณเนี่ยคบกันเหมือนเพื่อน เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าคำว่าเพื่อนคำว่าแฟน แต่ถ้าเลือกที่จะคบกันแบบเพื่อน หรือเราจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นหมายความว่าเราต้องมีพื้นที่เขาได้อิสระด้วยนะคะ อาจจะเป็นคุณร้องขอหรืออาจจะเป็นเขาร้องขอกับคุณ เพราะฉะนั้นดวงมันจะกลมกล่อม มันจะอาจจะเป็นดวงคุณที่หมอว่ากำลังพูดถึง หรืออาจจะเป็นดวงเขาที่หมอว่ากำลังจะพูดถึงก็ได้ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นแนวทาง ก็ให้ใช้ชีวิตในช่วงของเมษาให้มีความสุข เพราะว่าราศีเมษไม่ได้มีอะไร แต่มีข้อตกลงกฎกติกาในการใช้ชีวิตคู่ที่ชัดเจนเกิดขึ้น ปรับเนื้อปรับตัวกันเกิดขึ้น หรืออาจจะมีเกณฑ์โชคดีได้รับสัตว์สัตว์สี่เท้า หรือว่ามีหรือว่าอาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวน้องปลาน้องนก หรือว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็ตามที่คุณอยากจะมาเลี้ยงร่วมกัน เพื่อก่อให้เกิดบรรยากาศที่มันเหมือนกับว่ามีอะไรหมุนเวียนในมีอะไรที่มันเป็นจุดชนวนทำให้เราได้มีเรื่องใหม่ๆคุยกันนะคะ กระตุ้น กิจกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้น แล้วทำให้คุณสองคนมีความสุขมากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน หรือเกิดเหตุการณ์ในเรื่องการหาอะไรทำใหม่ๆเกิดขึ้น ร่วมหุ้นทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอยากจะเรียนออนไลน์ หรืออยากจะทำอะไรร่วมกันเกิดขึ้น ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ทีนี้มันต้องมีกฎกติกามารยาทในการตกลงกันด้วย ในการใช้ชีวิตของชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้อาจารย์ฝากไว้แค่นี้นะคะ มือผู้ให้สูงกับมือผู้รับแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานเป็นค่าครู เชื่อว่าความรักดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ความใจดีจะส่งผลให้คุณได้รับความใจดี เหมือนที่คุณได้แชร์คลิปนี้ของอาจารย์ออกไปนะคะ วันนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ